สวัสดีค่ะแม่ตี Channel ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ มีงานอีกแล้วค่ะพี่น้องมีงานใหม่ค่ะมาเสริมเรื่อยๆทุกมื้อเลยสำหรับคิวงานของน้องยูรินี่ก็ถือว่าปังปังมากนะคะพี่น้องหลังจากที่มื้อคืนนี้เนาะน้องได้แสดงนะคะคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกนะคะอยู่ที่เขาใหญ่ ทุกคน ได้เบิงได้ชมแล้วเห็นเป็นจังใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปใดนะคะพี่น้องแต่ว่าสำหรับแม่ตีนี่คือ แอบน้ำตาซึมนะคะแอบน้ำตาซึมด้วยความปลื้มปิติดีใจ ยินดีและก็ ชื่นชมน้องที่น้องเฮ็ดได้ไหมคะพี่น้องคนอื่นเป็นคือจังแม่ตีบ่คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ตีเขาไปตอบจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าเป็นไปได้ก็ขอเป็นข้อความก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เขามาเบิ่งคลิปแล้วค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตีไว้นำเด้อ งานใหญ่อีหยังว่าติพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคิวงานโตเกียวมิวสิคเพิ่นจะมีอยู่3งานแม่นบ่คะพี่น้องเท่าที่เฮาฮู้ เบื้องต้นตอนแรกนี่คือ3งาน3งานนี่ก็จะแบ่งออกเป็น งานในส่วนของ ค่ายเพลงนะคะเป็นทีม on tour เพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็จะเป็นรถแห่ งานหนึ่งนะคะพี่น้องรถแห่โตเกียว เป็นบุญ อีหยังอะพี่น้องเนี่ยเด้อ เป็นบุญกฐินหรือเปล่าค่ะพี่น้องเป็นบุญกฐินหรือเปล่างานหนึ่งแล้วก็ คือในส่วนของ ทีม on tour น่ะจะมีอยู่2งานแม่นบ่คะพี่น้องแล้วก็จะมีลำซิ่งที่จะมีน้องยูรินำแม่นบ่คะมีลำซิ่งนี่คืออยู่ที่เทอร์มินอล เทอร์มินอลขอนแก่นโคราชนะคะพี่น้องกะทีมลำซิ่งมีผู้ใดแน่ล่ะค่ะพี่น้องทีมลำซิ่งก็จะมี หัวหน้าทีมก็จะมีครูจูนี่นะคะน้องน้ำอูน พี่เวิร์นแล้วก็น้องยูรินะคะ4คนนะคะพี่น้อง4คนแต่ว่าก็จะมีข่าวดีอยู่เดี๋ยว คลิปต่อไปแม่ตี จะมาเว้าข่าวดีเรื่องนี้นะคะสำหรับทีมลำซิ่งนะคะพี่น้อง ก็จะมีอยู่4คนนี่แม่นบ่คะเท่าที่เฮาฮู้นะคะ ทีมโตเกียวลำซิ่งนะคะทำการแสดงอยู่ที่เทอร์มินอล เทอร์มินอล โคราชนะคะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกนี่ อันนี้แต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่เมื่อคืนแล้วเนาะที่นี่เพิ่นทำการแสดงนะคะพี่น้องกะ เวลา ในนี่เพิ่นระบุเวลาไว้ว่าจักทุ่มเนาะพี่น้อง2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะ จากคิว2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะ พี่น้อง กะใช้เวลา3 ชั่วโมงแม่นบ่คะ3 ชั่วโมงกับ4คนเนี่ย คิดว่า มีอีหยังที่จะให้เฮาเบิ่งเนี่ย หลากหลายไปกว่าที่ น้องจะไม่ได้ร้องเพลงเดียวเมื่อคืนนี้แน่นอนนะสำหรับแม่ตีเพราะว่าถ้าร้องผู้เดียวสิถ้าคอนเสิร์ตผู้เดียวเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะพี่น้องแต่ว่าถ้ามีสองคนขึ้นไปนี่ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องคือจั่งทุกๆทุกๆไลฟ์ที่เฮาได้เบิ่งนะคะ เป็นโตเกียวลำซิ่งอันนั้นเพิ่นก็จะมีเว้ามีตลกมาแทรกมีตลกนำนะคะ พี่น้อง แต่ว่า คืนเนี่ยบ่ฮู้ว่ามีทีมตลกมานำบ่นะคะ แต่ว่าที่เพิ่นเปิดโตไปก็คือมีตลกมาพร้อมนะคะ อาจจะแทรกนะคะ พี่น้องก็ จั่งคอยติดตามกันเบิ่งมื้อคืนแล้วก็ งานที่จะมาแทรกสำหรับน้องยูรินั่นก็คือพ่อเฟรมเพิ่นแม่นบ่คะจาก คลิปก่อนที่แม่ตีได้ลงนะคะว่า พ่อเฟรมนี่คือคิดฮอดลูกชาย คักละละนะคะพ่อเฟรมเพิ่นก็ไปเที่ยวเขาใหญ่เด้พี่น้อง เที่ยวเขาใหญ่แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะคะว่าจะต่อห้องพักพักอีกคืนหนึ่งดีบ่นะคะ อยากให้น้องมาไลฟ์นะคะ อยากให้น้องมาไลฟ์สดนำนะคะอาจจะเป็น เปิดตะกร้า สบู่ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องสบู่เฮาเอิ้นชินจนชินปากแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแม่ตีก็สนับสนุนนะคะในการสั่งซื้อแต่ว่าก็ถือว่ามันใช้ดีนะคะ พี่น้องสำหรับสบู่ดานิกนะคะ พี่น้องก้อนสีเหลืองๆจะเป็นสบู่แบบทูโตนะคะถ้า FC เนี่ยก็คือจะฮู้นะคะ ที่ได้ติดตามมาก็คือน้องมีการไลฟ์สดนะคะ ขายผลิตภัณฑ์ของบอสเฟมนี่แหละค่ะพี่น้องก็จะเป็นสบู่ดานิกก้อนสีเหลืองๆนะคะกล่องหนึ่งก็จะมี5ก้อนนั่นแหละค่ะพี่น้องใช้ดีนะคะ ผิวเฮานี่จะบ่แห้งนะคะ สำหรับตัวแม่ตีเองนี่จะ ซื้ออยู่2อย่างนะคะ จะเป็นสบู่ถูหน้าจะเป็นก้อนใสๆเนาะกล่องสีฟ้าๆนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็สบู่ถูโตก็จะเป็นกล่องสีขาวแล้วก็มีเหลืองนำเนาะส่วนก้อนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะใช้ดีอีหลีค่ะพี่น้อง กะ บอสเฟมเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะคะว่าเพิ่นได้ เช่าห้องต่อนะคะ พี่น้องเช่าห้องต่อเพื่อที่จะรอลูกชายเพิ่นนะคะ ส่วนคิวนี่คือ5 โมงแลงนะคะ พี่น้อง5 โมงแลงก็คือ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะเอาลูกชายเพิ่นมาไลฟ์สดนำเด้ไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์นี่ล่ะค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC ก็รอ F กันแล้วกันเนาะคิดว่า ถ้าอยู่กับบอสเฟมนี่หายห่วงเรื่องเสียงนะคะ พี่น้องเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบอสเฟมจะแย่งลูกเว้าเบิดนะคะ หายห่วงเรื่องเสียงเนาะ เพราะว่าบอสเฟรมก็คือกับน้องยูรินี่คือเพิ่นก็เอ็นดูน้องยูริมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะพี่น้องจากมื้อแรกที่น้องยูริเข้าไปนี่ก็คือ จะเอิ้นได้ว่า ในส่วนของ ธุรกิจก็เป็นก็มีส่วนอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ เอิ้นว่าหยังอะ ความจิตใจลึกๆนะคะเพิ่นเอ็นดูน้องยูรินะคะพี่น้องเพิ่นก็เอิ้นแบบหน้าตาก็คล้ายๆกันนำเพิ่นก็เอิ้นแต่ลูกๆเพิ่นตลอด FC ทุกคนนี่คือจะพอบอสเฟรมมาอยู่กับยูรินี่ก็จะเว้าตลอดนะคะว่าลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นอีหยังจังซี่นะคะพอเวลาที่บอสเฟรมเพิ่นไปกรุงเทพหรือว่าไปไสจังซี่เพิ่นก็จะซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากน้องยูริล่ะค่ะซื้อชุดซื้อเสื้อผ้าแม้กระทั่งเสื้อผ้าชุดที่เพิ่นขึ้นอีสานนครศรีอันนั้นก็เป็นชุดที่ บอสเฟรมเพิ่นซื้อให้แม่นบ่คะพี่น้องอันนี้ก็คือเฮามาเว้าว่างานแทรกของน้องสำหรับมื้อนี้นะคะน้องก็จะมีอยู่2งานแม่นบ่คะพี่น้องงานแรกงานหลักเลยก็จะเป็นงานลำซิ่งเทอร์มินอลนะคะ เทอร์มินอล โคราชนะคะพี่น้อง ชั้น4ถ้าจื่อบ่ผิดนะคะพี่น้อง กะชั้น4อันนั้นก็คือคิวงานแรกอยู่แล้วคิวงานหลักอยู่แล้วแต่ว่าคิวงานที่แทรกมานี่คือเป็นของบอสเฟรมนะคะ ลูกชายพ่อเฟรมตื่นแล้วยังน้อเมื่อคืนนี่ก็ เจอแอร์นะคะในห้องแสดงคอนเสิร์ตเจอแอร์แล้วก็ใส่เสียงหลายนะคะแล้วเมื่อคืนนี่ก็ คิดว่าน้อง คงจะนอนในห้องแอร์ล่ะค่ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า เช้านี้จะลุกได้หรือยังน้อก็เป็นห่วงอยู่นะคะเป็นห่วงสุขภาพของน้องเพราะว่าน้องนี่ถ้าเจอแอร์หนักๆก็คือจั่งเฮานี่แหละแม่ตีเองก็คือกันนะคะพี่น้องถ้านอนในห้องแอร์นี่เตรียมกินยาพารารัดไว้โลดนะคะจะปวดหัวแบบตึบๆปวดท้ายทอยเหมือน บ่แม่นแค่ว่ากินยาพาราเด้พี่น้องต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อจั่งจะหายแหมค่ะ จักเป็นหยังคือกันนะคะบ่ถือกับแอร์เลยนะคะร้อนนี่อากาศร้อนนี่ร้อนเฮาก็เปิดพัดลมก็ถือว่าปกติหรือว่าแม่ตีบ่คุ้นชินกับสภาพอากาศที่เป็นแบบว่าอากาศเย็นๆซึ่งเฮาก็เป็นคน ขี้หนาวอยู่แล้วนะคะพี่น้องถ้าไปเจอแอร์นี่ก็ไปคือกันนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะอัปเดตคิวงานของน้องยูริให้พี่น้องฟังนะคะให้ติดตามผู้ใดก็ บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะไลฟ์ทางเพจนำนะคะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่บอสเฟรมเพิ่นโพสต์น่ะก็คือเพิ่นจะไลฟ์ผ่าน TikTok นะคะพี่น้องไลฟ์ผ่าน TikTok นะคะ น่าจะเป็นช่องของบอสเฟรมเองนะคะพี่น้อง หรือว่าเป็น ในส่วนของดานิก อันนี้แม่ตีก็บ่ชัดเจนปานใดนะคะ แต่ว่าเห็นเพิ่นโพสต์ผ่านๆน่ะ ก็คือไลฟ์ผ่านติ๊กต็อกนะคะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งไปติดตามขอบนะคะ ขอบโทรศัพท์คือเก่านะคะพี่น้อง ขอบโทรศัพท์คือเก่า ขอบหน้าจอคือเก่าว่าซั่นซะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่ตีให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กะฟังกันยาวๆนะคะ เว้านัวหัวม่วน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ความชื่นชมของ หรือว่าคำติชมของลูกได้นะคะ ของแม่ตีเองก็ได้นะคะพี่น้อง แม่ตีจะพยายามนำเสนอแล้วก็พัฒนาเจ้าของในการสื่อสารออกไปนะคะ ก็อาจจะมีติดๆขัดๆแหน่ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สามารถติชมได้ว่าซั่นซะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ